สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง แพนด้า โฟน กับสุภัคกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะสุภัคจะมาสอนวิธีการ แก้ปัญหานะคะสำหรับใครที่เข้า Google Chrome ไม่ได้นะคะหรือว่าเข้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะคะ search อินเทอร์เน็ตเข้าเว็บไซต์แล้วมันมีปัญหาแบบนี้นะคะซึ่งขั้นตอนแรกนะคะง่ายสุดเลยนะคะทุกคนต้องเข้าไปดูวันเดือนปีของคอมพิวเตอร์ของท่านก่อนนะคะว่ามันตรงหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าวันเดือนปีไม่ตรงเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ไม่สามารถเข้า Google Chrome หรือว่าเข้าเว็บไซต์ต่างๆได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับในเรื่องของวันเดือนปีเรียบร้อยแล้วนะคะทุกอย่างตรงแล้วนะแต่ว่าคอมพิวเตอร์ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้า Google Chrome หรือว่าเข้าอินเทอร์เน็ตได้นะคะก็ให้ทุกท่านนะคะทำตามคลิปดังต่อไปนี้เลยนะคะโอเคค่ะทุกคนขั้นตอนแรกนะคะให้เราไปที่ Google Chrome นะคะดับเบิลคลิก2ครั้งนะคะ ขึ้นแบบนี้แล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราไปดูที่ขวามือสุดนะคะจะเห็นจุด3จุดนะคะ ตรงนี้นะคะให้เราคลิกไป1ทีนะคะ ก็จะมีแถบบาร์มาแบบนี้นะคะให้เราเลื่อนไปอันสุดเกือบสุดท้ายนะ ก็จะมีคำว่าตั้งค่านะคะให้เรากดไป1ทีนะคะ จะมาเข้าสู่หน้านี้นะให้เรามามองที่ซ้ายมือนะคะตรงแถบนี้เลยนะคะให้เราเลือกบรรทัดที่3นะนับจากตรงนี้นะคะ1 2 3นี่ ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะคะคลิกเข้าไป1ทีนะคะ นี่นะคะหลังจากนั้นมาดูที่หัวข้อที่5นะคะ1 2 3 4 5ความปลอดภัยเห็นไหมคะสัญลักษณ์จะเป็นแม่กุญแจนะคะคลิกเข้าไป1ทีนะคะ นี่มาสู่หน้านี้แล้วนะคะให้เราเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ เลื่อนไปจนถึงตรงนี้นะ ตรงนี้เห็นไหมคะให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะอันที่2นี่นะคะ คลิกเข้าไป1ทีนะคะเตือนคุณสำหรับเว็บไซต์สาธารณะและเว็บไซต์ส่วนตัวที่ไม่ปลอดภัยเว็บไซต์ส่วนตัว อาจรวมถึงอินเทอร์เน็ตของบริษัทของคุณเป็นต้นนะคะอินเทอร์เน็ต นะคะคลิกตรงนี้นะคะเปิดเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นมาดูที่ขั้นสูงนะคะขั้นสูงเนี่ย ตรงนี้นะคะใช้ DNS ที่ปลอดภัยนะคะเรามาดูมันยังไม่เปิดเราก็เปิดนะคะคลิกเปิด1ทีตรงนี้นะคะเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นมาดูที่หัวข้อนี้นะคะ เลือกผู้ใช้บริการให้ถูก เลือกผู้ใช้บริการ DNS นะคะขอโทษทีนะคะตรงนี้เห็นไหมคะมันจะมี ลูกศรชี้ลงนะที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะคลิกเข้าไป1ทีนะคะ ตรงนี้นะคะก็ให้เรามาเลือก1 2 3 4นี่ตรงนี้นะคะ วงเล็บเนี่ย 1.1.1.1 เนี่ยค่ะ เลือกไป1ทีนะคะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะให้เราทำการกดปิดนะคะกดปิดเลย แล้วก็ทำการเข้า Google ใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะเมื่อกี้สุภัคเข้าเว็บไซต์อะไรนะ Canva ไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ กดไปที่ Canva สำหรับใครที่ดูอยู่ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ตัวเองอยากเข้าเลยนะคะ คลิกเข้าไปหนึ่งทีนะคะ นี่เห็นไหม หน้าเว็บไซต์ Canva ก็เข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ไม่สามารถเข้าได้นะ น่าจะเป็นเพราะว่ามันไปล็อก เว็บไซต์ของทางต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ก็สามารถเข้าได้ปกติแล้วเนาะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสุภัคด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ แพนด้า โฟน ช่องดีที่คุณต้องดู
คิดถึงเธอทุกเวลา ทุกวันที่เคยผ่านมา ยังคงจำเวลานั้น เมื่อมีเธอในความฝัน คิดถึงแต่ใจนี้ อยากให้ความคิดถึงนี้ถึงเธอสักที คิดถึงเธอไม่ไหว แม้แต่ ในยามหลับไหล ใจ ฉันยังเฝ้าตะโกน เพราะใจยังรักไม่ยอม